You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะค้นคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เราอยู่กับหุ้น TTB นะครับผม ตอนนี้ TTB นะครับผมเขาก็กลับเข้ามาอยู่ใน รันเวย์ ไซด์เวย์อัพอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็กรอบสีขาวนี้เนาะเขาก็กลับเข้ามาอยู่ในเกมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หลุดลงมา แถวๆวันที่15เดือน7นะครับผม ตอนนี้เขาก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับผม มองว่ายังคงได้ลุ้นอยู่นะครับผมสำหรับ TTB เนาะ คราวที่แล้วผมบอกว่าเขาน่าจะเบรกขึ้นมาแล้วก็มายืนบริเวณนี้ให้มันได้นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่ม แนวต้านอีกแนวหนึ่ง 1.27 นะครับผมเดี๋ยวปรับราคาสักหน่อย1.27 นะครับผม เป้าหมายของ TTB นะครับผมคุณต้องขึ้นมา ยืนให้ได้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันสวยแล้วนะครับผม ต้องขึ้นมายืนให้ได้นะครับ สำหรับ TTB ก็ล่าสุดนะครับผมกนง.นะครับก็มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับผม 0.25 นะครับผม 0.25% นะครับผม เพื่อ ลดความรุนแรงของเงินเฟ้อนะครับผมแล้วก็รักษาเก็บ ระหว่างอัตราดอกเบี้ย เมื่อเทียบกับบ้านเรานะครับผมแล้วก็เทียบกับ ประเทศอื่นๆนะครับผม ลดการไหลออกของเม็ดเงินนะครับผมนะรักษาเสถียรภาพไว้นะครับผม แต่ตอนนี้ค่า เงินบาทของเราก็เริ่มแข็งขึ้นมาแล้วนะเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับผม นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเข้มข้นมากฮะพลิกไปพลิกมานะครับผมตอนนี้สถานการณ์ในตลาดบ้านเรานะครับโอ้โหเอาเนี่ยเอานอนไม่ได้จริงๆนะครับ แต่การที่กนง.เนี่ยขึ้นดอกเบี้ย 0.25% นะครับผม รอบนี้ก็น่าจะเป็นผลดีให้กับกลุ่มแบงค์นะครับ เป็นช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับผม ล่าสุดวันพฤหัสนะครับผมเขาก็ขึ้นมาทำไฮได้ถึง 1.22 นะครับสำหรับ TTB เนาะแต่ก็ไม่สามารถที่จะยืนได้นะครับผมสุดท้ายก็มาปิดอยู่ที่บริเวณ 1.20 เนาะ 1.21 แนวต้านที่ทิ้งไว้ก็ยังคงเป็นแนวต้านที่มีนัยยะอยู่นะครับผมยังไม่ผ่านนะครับยังขึ้นไปยืนไม่ได้นะครับผม อาทิตย์หน้า TTB นะครับผมถ้าอยากสวยๆนะครับ ก็ต้องหลุด รันเวย์ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว ไม่ต้องขอทำ เดี๋ยวต่ออันนี้ซะหน่อย นะมันสั้นไปแล้ว ก็คือต้องผ่านให้ได้นะครับผมคือมาชนแล้วแหละชน pattern ไอ้ runway sideway down ไอ้กรอบสีฟ้าเนี่ย ชนแล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับผม คือต้องผ่านแล้วนะเนี่ย เส้นสีขาวนะครับอันนี้คือเป็นรันเวย์ที่ มองว่าเป็นขาขึ้นของเขา แล้วอันนี้เส้นสีฟ้านะครับผมกดลงมานี่คือเป็นรันเวย์ที่เขาไม่สามารถผ่านได้แล้วเขากำลัง sideway down เนาะ ตอนนี้ กำลังอยู่ในจุด สุกงอมของ TTB นะครับผม ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ เขาก็มีการ บีบอัดของราคานะครับผม เนี่ย บีบอัดขึ้นไป นะ เนี่ย คล้ายๆกับเป็นtriangle นะครับผม มองภาพใหญ่ <laughs> แล้วก็ภาพเล็กกดลงมานะครับผม นะถึงจุดสุกงอมนะครับผม สำหรับ TTB นะครับ อาทิตย์หน้า ผมมองว่าเขาต้องทะลุได้นะครับผมสำหรับ TTB เนาะ มันคงไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่านี้แล้วนะครับผม RSI เนี่ยก็ทำทรงขึ้นมาสวยมากนะครับผมเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 53.94 นะครับผม ส่วน MACD ก็ ตอนนี้ก็ MACD อยู่บริเวณลบ 0.00 นะครับผมซึ่ง ก็ตัดเส้นสัญญาณนะครับเส้นสัญญาณอยู่ที่บริเวณลบ 0.10 นะครับผมสวยฮะ ก็ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขยับเข้ามาดูใน time frame 60 นาที โอ้ย MACD กับเส้นสัญญาณนะครับผมก็ลอยอยู่บน เส้นศูนย์เนาะก็สวยๆเลี้ยงๆอยู่นะครับผม RSI ก็อยู่บริเวณ 52.81 ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร แล้วอีกอย่างราคา 1.20 เนี่ยใน time frame 60 นาทีเนี่ย เขาขึ้นมายืน บนเส้น EMA ทุกเส้นแล้วนะครับผมมายืนบนเส้น EMA 200 แล้วด้วยนะ มองว่าเป็นการกลับ ตัวนะครับผมนะเส้น EMA ทุกเส้นนะครับตัดคลี่ขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ หวังว่า จะส่ง ผลให้เห็นภาพชัดใน Time Frame Day ในเร็ววันนี้นะครับผมก็เป้าหมายนะครับเป้าหมาย ก็คือต้องขึ้นมายืนบริเวณ 1.21 แล้วก็ ขึ้นไปวัด 1.27 ให้ได้ในเร็ววันนี้นะครับผมสำหรับ TTB เนาะ สวยแล้วนะครับผมสวยแล้ว นะ เขาก็เข้ามาใกล้แล้วนะครับผม โอ้แนวต้าน 1.21 นี้ยังไม่ผ่านนะครับ น่าเสียดายมากเมื่อวันศุกร์นะครับผมทั้งที่ขึ้นไปยืนได้แล้วนะแล้วก็ไปวัดบริเวณ 1.22 เนี่ยสักพักหนึ่งแต่เขายืนไม่ได้จริงๆนะครับผม สำหรับ TTB ก็เนี่ยเขาขึ้นมาชน แนวต้าน 1.21 นะครับไม่ผ่านย่อลงมาแต่ไม่ได้ทำโลใหม่ เนี่ย แล้วก็ เขาพักแล้วเขาก็กำลังที่จะทะลุขึ้นไปเนาะ สวยนะครับผม TTB ก็ตรงนี้นะครับ 1.27 นะครับเป้าหมายของเราอาทิตย์หน้าสำหรับ TTB โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental ของเขานะครับก็สามารถมาแชร์กันใต้คลิปได้นะครับผมจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนนักลงทุนด้วยกันนะครับผมเราจะได้อยู่ในตลาดนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับ สุดท้ายก็ขอ ความกรุณานะครับผมกราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งยังไงสักก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผม ผมก็จะได้มาอัปเดตหุ้นติดตามอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมกด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ